Eliminations with common weapons ข้อนี้เราจะต้องฆ่าคนด้วยอาวุธระดับสีเทา ปกติแล้วก็จะไม่ค่อยมีใครใช้อาวุธสีนี้นะคะ เพราะว่ามันทำ damage ค่อนข้างเบาเมื่อเทียบกับอาวุธอันอื่น แต่ว่าพอมี quest แล้วก็จำเป็นจะต้องหานิดนึง แต่ก็หาไม่ค่อยยากนะคะ เมื่อกี้เนี่ยทรายยิงคนหนึ่งเขาล้มลงไปแล้วทรายไม่ได้ซ้ำเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าทรายไม่มีอาวุธสีเทาก็เลยแบบเฮ้ยทำไงดีอะแต่ทีนี้พอเพื่อนเขามาแล้วใช่ไหมคะทรายก็คิดว่าโอเคงั้นยิงเพื่อนเขาให้แตกก่อนแล้วก็ไปฆ่าเขาเพราะว่าเขาอะมีอาวุธที่เป็นสีเทาอยู่ จะเห็นว่าตอนต้นคือมันมีอาวุธที่วางอยู่ทรายหยิบไม่ทันเขานะคะ ทีนี้พอทรายฆ่าเขาแล้วอาวุธมันก็หล่นใช่ไหมก็เลยเอาไปยิงเพื่อนเขาก็ทำให้ผ่าน quest เลยค่ะ ในทีม Rumble อะค่ะ มันไม่มีอาวุธที่เป็นสีเทา ถ้าทรายเข้าใจไม่ผิดนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครจะลองใช้ระเบิดมือที่ชื่อว่า Grenade นะคะ ก็ลองดูได้นะคะ เพราะว่าอันนั้นก็เป็นสีเทาเหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะนับให้หรือเปล่านะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆอยากจะช่วย support ทรายผ่านการซื้อสินค้าในร้านค้าของ Fortnite ก็ไปที่ Item Shop นะคะ จากนั้นดูที่ขวาล่างของจอกด Support a Creator พอกดมาแล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทราย จากนั้นกด Accept ค่ะ พอกด Accept แล้วนะคะ ตรงด้านขวาล่างมันก็จะบอกว่ากำลัง support ทรายอยู่ หรือว่าก่อนซื้อสินค้าเนี่ย มันก็จะบอกอีกครั้งว่าการซื้อครั้งนี้จะไปช่วย support ใคร สามารถใช้ได้ทั้ง skin Pickaxe Glider Pack ต่างๆ ได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะ support ทรายผ่านช่องทาง True Money สามารถทำได้โดยการ donate ไปที่เบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนนี้เลย